สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันอังคารที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ รายการศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับที่เวทีรังสิตนะครับก็จัดโดยทีมงานเพชรยินดีนะครับ ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่นะครับถ่ายทอดสดช่วงแรกหกโมงนะครับแล้วก็ช่วงที่สองนะครับก็รับชมต่อได้ทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าตอนสองทุ่มครึ่งนะครับก็เว้นวรรคครึ่งชั่วโมงนะครับ ไปดูคู่มวยเลยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับวันนี้ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์นะครับให้กับเจ้าชยพลน้ำจิ้มดับรันสารคามนะครับเพชรมงคลเนี่ยมวยจาก ระยองนะครับซ้อมสามารถพยัคฆ์อรุณ ก็มาหนึ่งร้อยหกปอนด์นะครับมวยซ้ายจังหวะฝีมือนะครับผลงานก็มีชนะเด็กเมืองชนนะครับไฟล่าสุดขณะที่คู่ชกนะครับชยพลนะครับหรือว่าเจ้าจอมโหดดับรันสารคามนะครับ มวยจากโคราชนะครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสาม ก็ลดไป ศูนย์จุดสาม นะครับมวยเข่านะครับผลงานมีชนะรุ่ง สามบี นะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรมงคลนะครับดูครบเครื่องนะครับส่วนคู่ที่สองนะครับ ยอดศิลปะรุ่นสวยจ่าเจตนะครับวันนี้เจอกับเพชรสองแลลาวัยมวยไทยนะครับยอดศิลปะต่อให้หนึ่งปอนด์นะครับชกกันหนึ่งร้อยสิบห้าต่อหนึ่งร้อยสิบหกนะครับ ยอดศิลปะมวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมรถสวยจ่าเจตนะครับมวยขวานะครับฝีมือดีนะครับหมัดหนักศอกอันตรายผลงานมีแพ้นิโรธนะครับแล้วก็ไปชนะน็อกเจ้าชลันนะครับขณะที่คู่ชกนะครับ เพชรสองแลนะครับมวยจากสงขลานะครับ ซ้อมลาวัยมวยไทยที่พังงานะครับก็มวยซ้ายครับเข่าในดีปล้ำตีแข็งแรงนะครับผลงานมีชนะเจ้าทองแล้วก็ไปแพ้โล่ทองนะครับคู่นี้ชอบยอดศิลปะนะครับส่วนคู่ที่สามนะครับฟ้าประธานสิงห์อชาวินนะครับเจอกับหนึ่งพิชิตชอเชียงธรรมนะครับ ฟ้าประธานเนี่ยมวยศรีสะเกษนะครับซ้อมปอเพชรไข่แก้วนะครับมวยเข่านะครับแข้งซ้ายดีผลงานไฟล่าสุดนะครับแพ้น็อกยกที่สามเจ้าชายโทนนะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้หยกมรกตแพ้เจริญสุขสามไฟหลังแพ้รวดเลยขณะที่คู่ชกนะครับหนึ่งพิชิตนะครับหรือว่าเจ้าภูผานะครับก็ประเภทมวยจังหวะฝีมือนะครับมวยจากบุรีรัมย์มวยซ้ายนะครับผลงานก็มี ไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่สามสมบัตินะครับชนะยอดธงแล้วก็ชนะเพชรลุงเพชรลุงแสนนะครับชนะน็อกชนะน็อกนะครับคู่นี้ชอบไปที่หนึ่งพิชิตนะครับส่วนคู่ที่สี่นะครับแสนสนเอราวัณนะครับเจอกับสามารถปิ่นสินชัยนะครับแสนสนมวยจากสงขลานะครับซ้อมเอราวัณที่ยะลานะครับมวยซ้ายนะครับแสนสนเตะซ้ายต่อยซ้าย ผลงานไฟล่าสุดนะครับมีชนะพีรพัฒน์นะครับชนะน็อกแล้วก็ไปแพ้เดชชัยยาขณะที่คู่ชกนะครับ สามารถปิ่นสินชัยนะครับมวยจากขอนแก่นนะครับซ้อมปิ่นสินชัยนะครับ แฝดพี่นะครับก็มวยขวาจังหวะฝีมือนะครับผลงานไฟล่าสุดชนะสู้ศึกแพ้คีรีหลวงแล้วก็ชนะธนชาตินะครับคู่นี้ชอบไปที่สามารถนะครับ ส่วนช่วงที่สองนะครับทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับคู่ที่หนึ่งนะครับดาวเหนือเพชรนาคานะครับเจอกับเพชรสายทานศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะครับมวยเด็กๆนะครับดาวเหนือมวยสุโขทัยนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยก็มีชนะ ก้องโลกนะครับขณะที่เพชรสายทานนะครับเพชรสายทานเนี่ย ไฟล่าสุดก็มีแพ้เพชร เพชร เพชรพันหมื่นล้านโอ้โหเพชรพันหมื่นล้านนะครับคู่นี้ชอบดาวเหนือนะครับดาวเหนือเพราะว่าเจ้าเพชรสายทานเนี่ยมาแทนนะครับมาแทนเจ้ายอดซุปเปอร์นะครับส่วนคู่ที่สองนะครับนำโชคบุรณามวยไทยนะครับเจอกับศิลปะไทยเพชรเจริญวิทย์นะครับคู่นี้ชอบเจ้านำโชคนะครับแล้วก็คู่ที่สามนะครับช้างศึกสจิตพัฒนานะครับเจอกับช้างศึกบุรณามวยไทยนะครับช้างชนช้างนะครับคู่นี้ชอบไปที่ช้างศึกสจิตพัฒนานะครับส่วนคู่เอกนะครับชามะนาวมอราชภัฏอุบลนะครับมาแทนทรงเดชเพชรนาคานะครับวันนี้เจอกับเจ้าเพชรน้ำตาลวีวินยิมนะครับหรือว่าเจ้าเพชรน้ำตาลโอ้โหมอเตอร์นะครับชามะนาวมวยจากอุบลนะครับซ้อมสันติอุบลที่อุบลนะครับมวยเข่านะครับผลงานไฟล่าสุดแพ้เทวดาเล็กนะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้เจ้าทวนทองขณะที่เพชรน้ำตาลนะครับเพชรน้ำตาลนี่มวยจากสุราษฎร์นะครับไฟล่าสุดเนี่ยมีชนะน็อกยกที่สามก้องพนัสนะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้น็อกจัตุรัสนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรน้ำตาลนะครับเพชรน้ำตาลวีวินยิมหรือว่าเพชรน้ำตาลโอ้โหมอเตอร์นะครับนี่คือมวยชอบทั้งหมดวันนี้นะครับรายการศึกมวยมันสนั่นเมืองที่เวทีรังสิตนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจและก็ YouTube ของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ